ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูเลข รวมเลข เด่นบนล่างนั่นเพื่อนนะเลขเด่นบนล่าง4สูตร ที่ผมจับให้เพื่อนไปทั้งบนทั้งล่างไป คลิปล่างคลิปสรุป2ตัวล่างคลิปสรุป3ตัวบนนั้นเพื่อนนะว่ามันมีตัวไหน เด่นล่างก็ได้ไปเด่นบนก็ได้ไป หลักร้อยก็ได้ไป แล้วมาดู คลิปนี้ว่า เด่นบนล่างของเราเด่นบนล่าง4สูตรของเรานี่ ตัวไหนบ้างครับเพื่อน วันที่ผ่านมาได้2ตัวบนได้2ตัวล่างหลักร้อยไม่มี ทั้ง4สูตรนั้นเพื่อนนะ ก็ได้เลขบนไปมันเลขตัวเดียวก็มา8มา8ทั้งหมดนั้นเพื่อนนะ เลขล่างผมว่าได้ครบทั้ง4สูตร มาดูงวดนี้นั่นเพื่อนนะว่าเลขบนเลขล่างที่ผมจับให้เพื่อนไปมีตัวไหนบ้าง สำหรับ สมาชิกที่โทรเข้ามาคุยกันปรึกษากันผมบอกเลขบอกนี่หมดนั้นเพื่อนนะ บอกหมดคนไหนที่ว่า ไม่โทรเข้ามาไม่ปรึกษากันคอยนี่อย่างเดียวก็รอผมถ่าย ให้ดูนะเพื่อนนะ ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วเพื่อน ที่ผมถ่ายทำนี่ก็ 7:56 น.เริ่มถ่าย 7:56 น.แล้วนะเพื่อนนะ ผมไม่ได้ พูดแบบนี่นั่นเพื่อนนะผมพูดแบบผมจริงนั่นเพื่อนนะ ทางเชียงใหม่เพื่อนส่งข้อความส่ง อันนั้นมาเรื่อย ผมให้เลขไปแกไม่เล่นนั้นเพื่อนนะงวดนั้น งวดเลขล่างผมให้เลขล่างวิ่ง6ไปแกไม่วิ่งแกไม่เล่นงวดนั้น แกไม่เล่น งวดไหน2-3งวดคืนหลัง36นั้นเพื่อนนะ งวด36ผมให้เลขวิ่งไปแกไม่วิ่ง แกว่าสูตรของแกไม่มีเลข6หลังจากนั้นนะฮะแกก็โทรมาขอผมก็ไม่ได้ให้นั้นเพื่อนนะเพราะว่าแกไม่ได้เล่นเลขของผม สายเชียงใหม่ที่ว่าเป็นผู้จัดการหนังนั้นเพื่อนนะ เป็นผู้จัดการหนัง ผมให้เลข6ไปแกไม่วิ่ง งวดที่ออก36นั้นเพื่อนนะงวด36เนี่ยคืนหลังไป2งวด งวดที่ผ่านมาผมวิ่ง6งวดก่อนนั้นผมก็บอกว่าให้วิ่ง6แกบอกว่าสูตรแกไม่มี6แกขอแต่เลขวิ่ง ผมก็ไม่ได้ส่งให้นะเพื่อนนะเพราะว่าแกไม่วิ่ง แต่แกก็อยากได้เลขวิ่งแต่ผมส่งให้แกไม่วิ่งแกว่าสูตรของแกไม่มี คลิปนี้ ดูของเก่าที่ผมถ่ายให้เพื่อนไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ยกออก ปรับขึ้นมาดูของเก่าที่ผมถ่ายไปแล้วว่า นี่เพื่อนนี่ สูตรนี้นี่เพื่อนนี่ เพื่อนจำสูตรนี้ได้ไหมจำคำพูดผมได้ไหม ผมบอกว่า ท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะผมบอกว่าจะเอาฝั่งเนี้ย เอาฝั่งนี้ตัวเดียวมาใส่ฝั่งนี้ให้ครบทั้งบนทั้งล่าง อ่ะ จับชนตั้งแต่งวดที่ผ่านมา มางวดนี้นั้นเพื่อนนะ ตั้งแต่งวดที่ผ่านมากับงวดนี้ผมจะชนให้2งวด ชนงวดนี้กับชนงวดที่เราจะนำไปใช้วันนี้นั้นเพื่อนนะ ผมลอกไว้หมดแล้วเพื่อนเนี่ยงวดนี้กับงวดนี้แล้วก็งวดที่เราจะนำไปใช้นี่ นี่ข้างบนเนี่ยเพื่อนเนี่ย2งวด ข้างบนแล้วก็มางวดใหม่ มางวดใหม่ อันนี้คืองวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเรามาดูผลออกงวดที่ผ่านมา2 4 5 6 2 4 5 6 0 2งวดนี้8 0 1 2 8 0 1 2ก็คืออีกสูตรหนึ่งงวดนี้7 7 7 9 0 1 7 9 0 1อยู่ตรงนี้อันนี้งวดคนละงวดอันนี้อันงวดที่ผ่านมา4สูตรนี่4สูตรงวดที่ผ่านงวดนี้ อ่ะ ผมลอกไว้หมดแล้วเพื่อนเนี่ยผมลอกไว้หมดแล้วเราไปจับโซนกัน2งวดอ่ะไปดูอีกสูตรหนึ่งนั้นเพื่อนนะแข็ง มาดูเลยเพื่อนนี่ดูนี่ ดูก่อนจะ งวดสุดท้ายเลยเพื่อนลองไปดูย้อนหลัง จำนวนงวด ผมพูดความจริง68 งวด เดือนวันที่เขียนไว้หมด วันที่66 68 69 70 71 72 งวดนี้นั้นเพื่อนนะ72 งวดนี้72 งวดนี้ งวดก่อนโน้น ได้ล่าง6ผมไม่ได้วงผมดูแต่ตัวเลขคุยกับเพื่อนสมาชิกอย่างเดียว มาบนเอาปากกานี่วง เลข7มาบน ไม่มาหลัก10นั้นเพื่อนนะ งวดถัดมา7มาบน ปากกาวงคนละสี ได้3ได้8ไม่มี2นะเพื่อนนะงวดนั้นมางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา0มาล่าง8มา8มาบน0ปากกาผิด ถ้ากับว่างวดที่ผ่านมาได้บนตัวเดียวสูตรนี้ มางวดนี้ ผมลอกไว้แล้วเพื่อนเนี่ยคิดว่าตัวไหนจะมา ผมลอกไว้แล้วว่าตัวไหนจะมา5 7 8 9 5 7 8 9งวดใหม่งวดเก่า งวดเก่าสูตรนี้ขึ้นต้น8ขึ้นต้นได้8 0ตรงนี้ มาดูอีกสูตรหนึ่งเพื่อนแข็งเหมือนกัน แข็งเหมือนกันเพื่อน อันนี้คือเด่นบนล่างนั้นเพื่อนนะเด่นบนล่าง ที่ผมจับ2ตัวบน3ตัวบนให้สมาชิกของเราไป ผมไม่ได้เขียนผลออกผมเอาตัวเลขอย่างเดียว ที่ผ่านมากี่งวดแล้ว ออก6 6 8 6 8 7ไม่ได้เขียนตัวเลขลง3 6ตรงไหนบ้างเพื่อน2 2 7 8 5งวดที่ผ่านมา3 8 8 0 6เพื่อนดูว่า โดนตรงไหนบ้าง งวดนั้นได้เลข5ตัวเดียวงวดถัดมา ได้เลขล่างตัวเดียวเลข3ได้เลข3งวดถัดมาได้บนตัวเดียวได้เลข7เด่นบนล่างนั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาได้บน ได้ล่าง ได้บนเลข8ได้ล่างเลข0งวดนี้ผมลอกไว้แล้ว แต่ก็หมดทุกสูตรแล้ว หมดทุกสูตรแล้วมาดูงวดที่ผ่านมาที่ผมจับชนให้เพื่อนไปนะทั้งหมดทุกสูตรเลย งวดที่ผ่านมาผลออก3 8 8 0 6ตัวไหนมาบ้างเพื่อน เลข0มา เลข0มาล่าง เลข0มาล่างเลข0มาล่าง เลข6มา เด่นบนล่าง กบล่าง เลข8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 ไม่มีเลข3นั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา ถ้ากับว่างวดที่ผ่านมาได้2ตัวบนได้2ตัวล่าง มางวดนี้ งวดอีกไม่กี่ชั่วโมงนั้นเพื่อนนะ เพื่อนจะเอาตัวไหน ผมเอาดินสอเขียนนั้นเพื่อนนะ สำหรับเลข7เลข7เลข5เลข4 7 5 4 0 7เนี่ย ผมไม่เอาเลยนะเพื่อนนะ เพื่อนชอบเอาไปนั้นเพื่อนนะ ผมเอาแค่นี้นะเพื่อนนะผมเอาแค่นี้ ที่วิ่งนั้นเพื่อนนะ วิ่งบนล่าง เป็นเด่นบนล่าง เด่นบนล่าง เอาตัวเลขทั้งหมดเลยนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวค่อยนี่กันเอาตัวเลขที่ผมต้องเล่นทั้งหมดเลยนั้นเพื่อนนะ4ตัดออกไปไม่เอาทั้งบนทั้งล่างนั้นเพื่อนนะ4 7 0 1 4 7 0 1ผมไม่เอาทั้งบนทั้งล่างนั้นเพื่อนนะ งวดนี้ ตัวที่ผมจับเล่นบนล่าง เลขต่ำก่อนเลข2เลข6เลข8เลข8เลข9ตัวที่ผมจับเล่นนั้นเพื่อนนะไม่รู้จะ ยังไงนั้นเพื่อนนะ ผมจะเอานี่วงเลข6เลข8เลข2ก่อน เลข6เลข8เลข9เลข9บนล่างผมใช้แค่นี้นั้นเพื่อนนะ ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ผมใช้เลขแค่นี้นั้นเพื่อนนะ ผมใช้เลขแค่นี้ เลขแค่4ตัว ทั้งบนทั้งล่างทั้ง3ตัวบนทั้ง2ตัวล่างนั้นเพื่อนนะ3ตัวบน2ตัวล่างผมใช้อยู่แค่นี้ เดี๋ยวเขียนให้ชัดๆ2 6 8 9ผมใช้แค่4ตัวนั้นเพื่อนนะครบทั้งบนทั้งล่างเลยนะงวดนี้เพื่อน เลขแค่4ตัวเลขแค่4ตัวนั้นเพื่อนนะ ที่ผมชอบมากที่สุดนั้นเพื่อนที่ผมหาได้10 กว่าวัน ถ้ากับว่าเด่น เพื่อนชอบเอาไปมี4มี5มี7มี1 0 4 0 1 4 5 7 0 1 4 5 7ผมไม่เอาทั้งบนทั้งล่างนั้นเพื่อนนะ ผมใช้อยู่แค่นี้ ผมใช้อยู่แค่นี้นั่นเพื่อนนะ สูตรเด่นบนล่างผมเอามาตัดกับเลขบนเลขอะไรเข้าหลักร้อยตัวเดียวเข้าหลักสิบตัวเดียวเข้าหลักร้อยหน่วยตัวเดียวอยู่ในกลุ่มนี้หมด คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน ส่งท้ายคลิปสุดท้ายนั้นเพื่อนนะคลิปสุดท้าย คลิปสุดท้ายอีกไม่กี่ชั่วโมง อีกไม่กี่ชั่วโมง เดี๋ยวนี้กี่โมงแล้ว 8:09 น.นั้นเพื่อนนะ 8:09 น.ที่ผมถ่ายเสร็จนั้นเพื่อนนะ 8:09 น.กำพลนั้นเพื่อนนะกำพลยกเลื่อนนั้นเพื่อนนะ ผู้จัดการหนัง ผู้จัดการหนัง ส่งเลขให้แกไม่วิ่งนั้นเพื่อนนะมางวดหลังมาแกก็ขอมาว่าแกไม่วิ่งงวดนั้น เหมือนกับตำรวจพิการอยู่ที่ใต้นั้นเพื่อนนะ แกบอกว่าไม่ต้องคบคนอย่างนั้นแกก็มาเป็นเองนั้นเพื่อนนะ ก่อนจะนี่ผมก็บอกว่าผมได้เลขเด่นมาจะเล่นไหม แกก็เอาเลขของตัวเองนั้นเพื่อนนะ ไม่เป็นไร ผมพูดความจริงนั้นเพื่อนนะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อน16 นาที ยาวไปขอบคุณเพื่อนทุกคน4ตัว4ตัวเนี่ยจะมากี่ตัวเพื่อน4ตัวเนี่ยจะมากี่ตัว2 2 6 8 9 2 6 8 9แค่นั้นนะเพื่อน ผมจับเล่นบนทั้งบนทั้งล่างขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ